ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมดร.ธีรธร ธาราชัยนะครับหรือดร.แบงค์นะครับเอาวันนี้ในฐานะของประธานประชาสัมพันธ์วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับหรือวสท.นะครับวันนี้เราถือว่าเราโชคดีมากเลยวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ อย่างที่ทางเราได้รับ feedback จากทางสมาชิกหลายๆคนว่าอยากให้เราพูดเรื่องทางมลภาวะแล้วก็ทางเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกนี้บ้างวันนี้เราได้มาเจอหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านนี้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับท่านอรรถพลครับ
สวัสดีครับดรแบงค์ครับ
ครับก็วันนี้ครับก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าก็ตอนนี้เป็นเรื่อง hot issue จะมาทุกปีเลยนะครับเราสนใจเรื่องฝุ่นแต่จริงๆก็
อืม
ในมาที่นี่ทั้งทีก็อาจจะขออนุญาตถามท่านเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องของมลพิษทั้งในทั้งประเทศด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ท่านแนะนำเกี่ยวกับหน่วยงานสักเล็กน้อยได้ไหมครับว่าความรับผิดชอบวัตถุประสงค์แล้วก็พันธกิจอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ใช่ กรมควบคุมมลพิษนะครับ
ครับ
ถ้าฟังชื่อเนี่ย ก็คงจะรู้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษ
ครับ
ซึ่งมันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนะฮะทั้งในเรื่องของอากาศ
ครับ
เรื่องของน้ำเรื่องของขยะ
ครับ
เรื่องของกากของเสีย เรื่องของสารอันตรายอะไรต่างๆที่มันเป็นอันตรายต่อมนุษย์
ครับ
นั่นแหละคือมลพิษทั้งหมดนี่ในภารกิจของกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
ครับ
ชื่ออาจจะบอกว่าควบคุมมลพิษแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นภารกิจโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นภารกิจที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องเข้าไปควบคุมให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
นะครับเข้าไปกำกับเข้าไปกำหนดมาตรฐาน
ครับ ครับ
เข้าไปใช้มาตรการต่างๆนะครับทั้งกลไกของรัฐบาลกลไกของราชการ
ครับ
โดยเฉพาะกลไกทางด้านกฎหมาย
ครับ
แล้วก็กลไกของประชาชนที่จะต้องให้ความร่วมมือ
ครับ
ในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นกรมควบคุมมลพิษก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
นั้นในภาพรวมเนี่ยถ้าจะพูดกันตามวิสัยทัศน์ของกรมก็คือ เป็นองค์กรหลักในการพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อความสุขของประชาชน
รับผิดชอบเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งประเทศเลย
ถูกต้องครับ
ครับผ่านอำนาจและกระบวนการ
ถูกต้องครับ
ของรัฐทีนี้ ก็ขออนุญาตเข้ามาที่ เรื่องที่ทุกคนสนใจตอนนี้เลยก็คือเรื่องของฝุ่นอยากจะให้ท่านช่วยอธิบายสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครหรือว่าในทั้งประเทศนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วมัน แตกต่างจากสมัยก่อนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเรียนเชิญครับท่าน
ก็ในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของ PM 2.5 มากฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ครับ
ซึ่งก็มีผลต่อ การดำรงชีวิตของคนเรามากนะแล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบในทุกๆด้านเลยดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็มองเห็นความสำคัญ ปัจจุบันเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ท่านก็ได้ให้นำวาระแห่งชาติ ที่ว่าด้วยเรื่องการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในปี 2562 เนี่ยมาปรับปรุง เรากำหนดแผนกำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหา ในรูปแบบที่เรียกว่าให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเข้ามาช่วยกันทำงาน ทั้งในส่วนของภาคราชการซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวง ทั้งในส่วนของภาคประชาชน ภาคเอกชน แล้วก็เครือข่าย หรือกลุ่มต่างๆของพี่น้องประชาชนที่มีการรวมกลุ่มกัน ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้มีโอกาสได้มาร่วมกันแก้ไขปัญหา เพราะมันถือว่ามันเป็นปัญหาที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการที่ทำให้มันเกิดและในส่วนนี้เองเนี่ยเมื่อหลังจากที่รัฐบาลได้กำหนดมาตรการที่มีแผนชัดเจนเนี่ยเราก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศซึ่งวันนี้เราก็มานั่งอยู่ณที่นี้ด้วยนะในการที่จะมาพูดคุยกัน ปัญหาเหล่านี้เราอยากจะให้มันหมดไป นะ สิ่งที่เราจะทำ เป็นเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการ ที่จะต้องสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ได้เข้าใจทั้งในเรื่องของฝุ่นในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นและได้เข้าใจในเรื่องของมาตรการที่รัฐกำลังทำอยู่ ไปพร้อมๆกับ จะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ย มาช่วยราชการหรือช่วยรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่นด้วยเพราะว่าหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาคือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนพูดจริงๆแล้วเนี่ยเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการ กำหนดมาตรการที่ชัดเจนมากขึ้นเรามีการยกระดับในการแก้ไขปัญหาในทุกๆเรื่อง ทั้งในเรื่องของปัญหาฝุ่นในเมือง แล้วก็ปัญหาของฝุ่นนอกเมืองซึ่งมันมีอยู่2พื้นที่ด้วยกันนะครับในเมืองมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแหล่งกำเนิดที่มาจากเรื่องของการจราจรเรื่องของการสันดาปของเครื่องยนต์ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลที่ก่อให้เกิด PM 2.5 แล้วก็เรื่องของการเผาในที่โล่ง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เผาขยะเรื่องของการเผาไร่นาเรื่องของการเผาป่า หรือไฟป่านะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีฝุ่นละอองที่เกิดจากภาคอุตสาหกรรม ที่เป็นแหล่งกำเนิดที่ยังมีอุตสาหกรรมในบางส่วนที่ ไม่มีมาตรฐานว่าด้วยเรื่องการควบคุมปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 นั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย เป็นการแก้ไขปัญหาในภาพรวมแล้วก็เอาทุกกระทรวงเข้ามาช่วย นะโดยให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นหน่วยงานประสานหลักและจากผลของความร่วมมือเนี่ย ค่าเฉลี่ยของ PM 2.5 ในปีนี้ เราพบว่ามีค่าเฉลี่ยที่น้อยลงกว่าปีที่แล้ว รวมไปถึงจำนวนฮอตสปอตหรือจุดความร้อนที่เกิดขึ้น
ครับ
ที่เราใช้ดาวเทียมในการตรวจจับเนี่ย
ครับ
ลดลงกว่าปีที่แล้ว 33% เมื่อเทียบในระยะเวลาในห้วงเวลาเดียวกันนะ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดที่เราถือว่าเป็นความสำเร็จก็คือพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากขึ้น ประชาชนสามารถเข้าถึงในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ PM 2.5 มากขึ้น แต่เราอยากให้ลดลงไปจนถึงจุดที่มันต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ แล้วก็ต่ำไปตลอด
ครับ
จนไปถึงอนาคตเราสามารถปรับค่ามาตรฐานให้ต่ำลงมากว่านี้ให้มากขึ้นอีก
ก็จริงๆถ้าย้อนกลับไปที่คำที่ท่านพูดคือทุกคนมีส่วนในการทำให้เกิด PM 2.5 ทั้งนั้นแหละก็คือว่าตราบใดที่เรายังใช้รถอยู่แล้วก็รถติดเนี่ย มันก็เกิดการสันดาปภายในทีนี้ในอันที่2ก็คือในบริเวณที่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับมันก็จะมีการ เป็นเรื่องของมาตรฐานในการปลดปล่อยฝุ่นออกมาเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องว่าโรงงานมีการมีวิธีการทำควบคุมที่ถูกต้องหรือไม่มีการบังคับใช้และมีการตรวจสอบที่ถูกต้องหรือไม่อันนี้นะครับแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือในพื้นที่ชนบทก็เป็นเรื่องของการเผาในที่โล่งแจ้งเมื่อกี้ท่านบอกว่าเราตั้งศูนย์ไปตามวาระแห่งชาติ 62 63 64 ซึ่งที่ท่านพูด
ใช่
หลักๆที่เราเกิดจากการปรับแผน 62 63 64 นี่ มีมาตรการอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่มัน ให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงมากๆเลยใน 3-4 เรื่องนี้ครับ
เราถอดบทเรียนนะครับเราถอดบทเรียนจากปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมานั่นแหละเราก็ได้รับบทเรียนได้เห็นหลายๆอย่างสิ่งที่เราปรับมา
ครับ
แล้วก็ทำได้อย่างดีก็คือในเรื่องของการที่ มีความเป็นเอกภาพ
ครับ
ในเรื่องของการบูรณาการ
ครับ
ในเรื่องของการทำงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐแล้วเราก็มีการแถลงข่าวมีการสื่อสารโดยตลอด
ครับ
นั้นประชาชนก็เข้าถึงได้ง่ายและก็เข้าใจได้ง่าย
ครับ
นั้นเห็นว่าช่วงเช้าๆมีการพยากรณ์อากาศก็จะตามไปด้วยพยากรณ์เรื่องฝุ่น
ครับ
นะพี่น้องประชาชนเข้าถึงในเรื่องของแอปพลิเคชัน ทั้งในเรื่องของ การเข้าถึงเครื่องตรวจวัดแบบที่เป็นมาตรฐานหรือจะแบบ low cost อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ว่าทุกคน เริ่มใส่ใจ
ครับ
เริ่มตระหนัก เริ่มระแวดระวังในเรื่องของความเข้ม
ครับ
PM 2.5 มากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
นะผมเองก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะให้ทุกคนที่มีไอเดียต่างๆเนี่ย ให้มาช่วยกัน หาทางแก้ไขปัญหาซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นเอกภาพมากกว่าเดิมเยอะมากเลยเราปรับปรุงในเรื่องของแหล่งกำเนิด
ครับ ครับ
อย่างที่บอกนะครับเรื่องของการที่จะต้องควบคุมน้ำมัน
ครับ
ที่จะต้องมีกำมะถันต่ำ
ครับ
ควบคุมรถที่จะต้องไม่มีควันดำตรวจควันดำเข้มข้นปีนี้เราตรวจควันดำเยอะมากแล้วก็ห้ามรถไปเยอะมากนะฮะ
ตรวจฝุ่นครับ ตรวจขนาด ครับ
แล้วเราก็กำลังจะเพิ่มมาตรฐานให้ควันดำเนี่ยให้มันจางกว่านี้อีกเรื่องของน้ำมันนะครับเราก็กำหนดแล้วนะครับภายในปี 67 ก็ต้องเป็นมาตรฐานยูโร
ครับ
5นะครับเครื่องยนต์นะครับเช่นกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลเอง
ครับ
ก็มีนโยบายเรื่องการส่งเสริมเรื่องของ EV อยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของไฟฟ้ารถไฟฟ้าเรื่องของระบบขนส่งมวลชนซึ่งเริ่มพัฒนาแล้วก็เริ่มที่จะเสร็จหลายๆสายแล้วซึ่งก็มีส่วนที่จะทำให้การจราจรของเราเนี่ยเบาบางลงได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เราทำมาถูกทางแล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้น และเชื่อว่ามันจะค่อยๆลดลงลดลง แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย มาตรการยังคงจะต้องมีนะครับในบางช่วงอาจจะต้องมีการยกระดับถ้ามีค่า PM 2.5 มากเกินในพื้นที่ในเมือง
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน เช่น การควบคุมพื้นที่ในบางพื้นที่ที่มีความเข้มสูง การที่จะขอให้มีการ work from home เพื่อลด ความหนาแน่นของการจราจรอะไรอย่างนี้เป็นต้น เท่าที่ มีความจำเป็นที่ไม่ให้เกิดผลกระทบ
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมก็เช่นกันนะฮะเราก็มีการกำหนดมาตรฐานมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะทางกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการกำหนดระเบียบว่าด้วยเรื่องของการควบคุมปริมาณ PM 2.5 ณ แหล่งกำเนิดของโรงงานหรือที่ปากปล่องนั่นเอง นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานที่มีหม้อต้ม
ครับ
ฉะนั้น <coughs> ระบบตรงนี้มันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ที่เข้ามาอยู่ในระบบฐานข้อมูล แล้วมันก็จะแจ้งไปที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมแจ้งไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษ พอเวลามันก็จะโชว์เลย
ประเด็นที่ท่านพูดเนี่ยก็คือว่า เดี๋ยวผมจะวนกลับมาแต่ว่าตรงโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับณระเบียบปัจจุบันเนี่ยทุกโรงงานที่มีหม้อต้มหรือทุกโรงงานที่มีการ เผาเนี่ยพวกนี้มันมีต้องติดเซ็นเซอร์ไหมครับมีการเข้าไปตรวจบ่อยแค่ไหน
คือส่วนใหญ่ที่ติดเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน เขตพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมเป็นโรงงานที่ขนาดใหญ่มาตรฐาน แต่โรงงานที่ยังมีอีกมากที่เป็นขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ยเรายังต้องเข้าไปควบคุมให้มากกว่านี้
อันนี้อยู่ภายใต้
ในระเบียบหรือในเงื่อนไขของการอนุญาตเนี่ยโดยเฉพาะในเงื่อนไขของ EIA เนี่ยเขาระบุอยู่แล้วว่าต้องไม่เกินค่ามาตรฐาน ไม่ได้เลยถ้าเกินค่ามาตรฐานก็ถือว่าต้องปรับปรุงต้องแก้ไขถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไข แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นไปที่กระทรวงอุตสาหกรรมกำลังทำเนี่ยก็คือ มีระบบเซ็นเซอร์ และเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถแจ้งเตือนไปได้ทันทีเลย แต่ตัวนี้มันจะช่วยได้
ไอ้เซ็นเซอร์พวกนี้มันจะไปติดอยู่ที่ไหนบ้างครับ
ก็คงติดอยู่ที่บริเวณที่มีการปล่อยควันออกไป
อ๋อเพราะฉะนั้น คือมันก็จะมีโรงงานเขาเรียกอะไร มีทั้งเด็กดีและเด็กเกเรเนี่ย
ก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
ก็จะเห็น
การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราคงไม่ใช่บังคับแต่โรงงานอย่างเดียวนะทุกเรื่องฮะเรื่องของการลักลอบเผาป่าเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ไปเก็บหาของป่าอะไรพวกนี้แล้วกดจุดไฟ แล้วก่อให้เกิดผลเสียอันนี้เราดำเนินการหมดหรือแม้แต่ เรา ผู้ที่ฝ่าฝืนในช่วงเวลาที่ห้ามเผาอย่างเงี้ยก็เรามีการแจ้งเตือนแล้วก็ถ้าไม่แจ้งแล้วไม่ฟังก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
เมื่อกี้ท่านพูดมันมีประเด็นน่าสนใจหลายหลายหลายอันเราแตะเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมไปแล้วแต่ว่าในส่วนของการบังคับเพื่อให้รถแต่ละคันมีการตรวจควันดำหรืออะไรพวกนี้ครับอันนี้เราต้องไปใช้ความร่วมมือผ่านหน่วยงาน
เราร่วมมือกันตลอดนะกับโดยเฉพาะกรมขนส่งทางบกนะตอนนี้เรามีการตั้งจุดตรวจร่วมกันนะโดยเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยประมาณ 20 จุด ที่เราร่วมกันระหว่างกรมควบคุมมลพิษกรมขนส่งทางบกแล้วก็บกจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงกทมด้วย แล้วก็มีการตรวจตลอดแล้วก็ เขาจะมีตรอ
ครับ
ซึ่งมีการตรวจประจำปี ตรงนี้เราก็มีการเข้าไปพูดเข้าไปประสานงานกับกรมขนส่งทางบก
ครับ
ให้มีการควบคุม คือรถเนี่ยเราคงไม่สามารถไปห้ามไม่ให้เขาวิ่งได้ทั้งหมด หรือลดจำนวนแล้วก่อให้เกิดผลกระทบ
ครับ ครับ
แต่เราทำได้ตรงที่ว่าไม่ให้เขาปลดปล่อยควันดำอันนี้ทำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้ความร่วมมือถ้าคุณจะใช้รถก็ต้องดูแลรักษารถ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราพยายามบังคับใช้กฎหมายตรงนี้ก่อน
และในช่วง2-3 ปีที่ท่านพูดเนี่ยในแง่ของมาตรการเพิ่มการยกระดับของมาตรฐานทั้งในส่วนของ3-4 เรื่องเนี่ยครับที่เราพูดนี่เรามีอะไรที่เรา ขยับไปเยอะๆแล้วไหมครับว่ามาตรฐานโรงงานต้องดีขึ้นรถยนต์ต้องใช้อะไรประมาณแบบนี้
ในแผนวาระแห่งชาตินี่นะเราจะมีค่ามาตรฐานในการกำหนดการยกระดับ
ครับ ครับ
เราใช้ปริมาณจำนวนของ PM 2.5 ก็คือจำนวนไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
สมมุติถ้าต่ำกว่า 50 ถือว่าอยู่ภายใต้มาตรฐาน ถ้าเริ่มเกินมาตรฐานเราก็จะมีมาตรการในการยกระดับ
ครับ
แล้วถ้าเกินไปเกิน 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็จะมีมาตรการ
ครับ
ถ้าไปถึง100ก็มีมาตรการ
ครับ
ถ้าเลย100ก็จะเป็นอำนาจท่านนายกรัฐมนตรีเราก็จะมีลำดับในการ ยกระดับอยู่แล้วนะครับแต่นี้ในการยกระดับของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ
ครับ
เอาเฉพาะในเมืองก่อน
ครับ
ในส่วนของในเมืองเนี่ยเราควบคุมรถควันดำให้ได้ก่อนนะอันแรกเลยที่เราทำและปีนี้ทำได้ผลเยอะ
ครับ
และทางขสมกก็ให้ความร่วมมืออย่างมาก ปัจจุบันรถขสมกเนี่ยมีรถที่มีควันดำเนี่ยไม่ถึง 1%
ครับ
จากอดีตที่ผ่านมาประชาชนไม่ค่อยไว้ใจ แต่เดี๋ยวนี้ไปตรวจร่วมกันในรถขสมกไม่แทบจะน้อยมากเลย
ดีมาก ดีมากเลย
นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำมันในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยทางค่ายผลิตน้ำมันเขาก็ผลิตน้ำมันกำมะถันต่ำมาจำหน่าย
ครับ ครับ
ในราคาเท่ากับ น้ำมันเบนซินปกติ
ครับ
เฉพาะช่วงฤดูฝุ่นนะ
อ๋อก็น่าจะดีขึ้น
ก็เป็นการช่วยลด ก็เป็นการช่วยลดแต่สิ่งสำคัญที่เราให้ความสำคัญที่สุดเรื่องของควันดำ
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าเราลดควันดำไปได้เนี่ย เราจะลด PM 2.5 ไปถึงเกือบ
ในเมืองเข้าไปในเมือง
30% ถือว่าเยอะมาก
ครับ
ถือว่าเยอะมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีมาตรการที่เราพยายามใช้ควบคู่ไปกับโควิด ก็คือเรื่องของ work from home
อ่าครับ
นะคือลดการเคลื่อนที่
ครับ
ให้มากที่สุด มันก็เมื่อลดการจราจรมากฝุ่นควันก็น้อยลง
ครับ
กทมเองก็มีมาตรการในการที่จะ ลด ฝุ่น เช่นการพ่นไอน้ำ
ครับ
การล้างถนน
ครับ
การควบคุมบริเวณก่อสร้างต่างๆที่เป็นระบบใหญ่ๆ เช่น
ครับ
ทางด่วน ทางยกระดับ สถานีรถไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
ให้หยุดกิจกรรมในช่วงที่มีสถานการณ์ PM 2.5 มากๆ
ครับ
มันก็จะทำให้ปริมาณฝุ่นเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราควบคุม
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นแล้วปริมณฑลซึ่งเกี่ยวข้องกับกรุงเทพ
ครับ
เพราะปริมณฑลก็จะมีการเผานาเผาไร่ เราก็จะขอให้มีการควบคุมไม่ให้มีการเผาในห้วงเวลานั้นๆ
ครับ
มันก็จะไม่ส่งควัน ลอยเข้ามาสะสมอยู่ในที่กรุงเทพมหานคร อันนี้คือมาตรการที่เราทำแล้วก็
ครับ
ปีนี้ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานครลดลง
เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของการประสานงานระหว่างหน่วยงานรัฐเนี่ยเราเห็นประสิทธิภาพในการประสานงานแล้วแต่แอนที่มันต้องเรื่องที่มันต้องใช้ความร่วมมือจากประชาชน
นี่พื้นที่นอกเมือง
เนี่ย พื้นที่นอกเมืองเนี่ย
เขาเรียกว่าเผาในที่โล่ง
ครับมันก็จัดการยังไงได้บ้างฮะ
เผาในที่โล่งเนี่ยเผานาเผาไร่เผาขยะ
ครับ
เผาป่า
ครับ
เยอะมากนะฮะ เรามีนามีไร่อ้อย
ครับ
มีไร่ข้าวโพดซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับ
ครับ
ที่เป็นพื้นที่ใหญ่ๆนะเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญแต่เราทำความเราสำเร็จแล้วในเรื่องของไร่อ้อยปีนี้
ครับ ครับทำไงครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมทำได้ดีมาก
ครับ
ก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการชดเชย ไร่อ้อยที่ไม่ต้องเผา ก็จะมีเงินชดเชยให้ส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ไปส่งเสริมในเรื่องของการใช้เครื่องจักร
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้มีการเผาในพื้นที่ ปีนี้ จากสถิติในพื้นที่ไร่อ้อยทั้งหมดเนี่ยทำให้ลดการเผาในพื้นที่ไร่อ้อยไปถึง สูงสุดนะประมาณ 80% จาก
ครับ
70-80% เลยในแต่ละจังหวัดลดไปได้เยอะเลย นะแล้วก็มีการนำอ้อยไปเข้าโรงงานหีบอ้อยเนี่ยที่ไม่เผาเนี่ยเยอะมากตอนนี้
ครับ
นะแล้วก็เอาวัสดุของอ้อยเนี่ยไปใช้ประโยชน์เอาเศษอ้อยชานอ้อยอะไรไปใช้ประโยชน์ได้
อันนี้ท่านหมายถึงว่ามีการให้เงินสนับสนุนในกรณีที่ไม่เผา
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหีบอ้อยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับทางโรงงานก็ช่วยกันนะฮะแล้วก็เอาไปสร้างแล้วก็เอาไปเป็นวัตถุดิบในการทำโรงไฟฟ้าชีวมวลไปผลิตไฟฟ้าได้อีก
ถูกไหมฮะครับ ครับ อ๋อโอเค ครับก็คือรับซื้อ
แต่ส่วน ถูกต้องฮะใช่อันนี้คือความสำเร็จเฉพาะในส่วนของอ้อยแต่ยังมีโจทย์อื่นอีกนะครับอย่างที่นาข้าว
ครับ ครับ ครับนาข้าวทำไงครับ
เนี่ยนี่คงจะต้องคุยกับทางกระทรวงเกษตรดูว่าตอนนี้เรามีโจทย์สำคัญด้วยว่านาข้าวเนี่ยเขาทำหลายครอบต่อปี
ครับ
บางจังหวัดก็4บางจังหวัด3แล้วแต่บางพื้นที่นะซึ่งคงจะต้องดูว่าถ้าเราจะไปชดเชยเขาจะต้องทำยังไงก็ได้มีการพูดคุยกับกระทรวงเกษตรอยู่
ครับ ครับ
อีกโจทย์ที่สำคัญในพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
โดยเฉพาะในแหล่งที่เป็นพื้นที่สูงชันเนี่ยก็คือข้าวโพด
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่เราพยายามที่จะไปส่งเสริมสนับสนุนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการที่จะเอาเศษผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ ครับ
นะครับเอาไปอัดแท่งแล้วก็เอาไปส่ง ให้กับเอกชนเข้าโรงไฟฟ้าชีวมวลอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการไปเก็บเชื้อเพลิงที่อยู่ในพื้นที่ป่าเพื่อลด ปริมาณเชื้อเพลิงในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อการเกิดไฟป่าแล้วก็เกิดความรุนแรง ซึ่งเรียกว่าโครงการชิงเก็บลดเผาอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง งั้น การเผาในที่โล่งเนี่ยเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากกว่าในเมืองเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องขอความร่วมมือจากประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเยอะมากเพราะว่า พื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องการเผาในที่โล่งเนี่ยคือประชาชนส่วนใหญ่ยังใช้วิธีการเผาอยู่
ครับ ครับ
นั่นคือเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก แม้ว่าปีนี้เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดระเบียบการเผา
ครับ
คือเราพยายามจะใช้บทเรียนที่ผ่านมา มาแก้ไขปัญหาก็คือในเมื่อไม่สามารถควบคุมการเผาได้ก็จัดระเบียบการเผาซะก็คือห้วงเวลาที่เผาได้เผาแล้วไม่เกิดการสะสมของ PM 2.5 สภาพอากาศมันเปิดอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะให้มีการกระจายกันเผา เพื่อที่จะทำให้ PM 2.5 มันสะสมและเกินค่ามาตรฐาน แต่ตรงนี้ทำได้ผลก็ทำได้ผลดี
อันนี้คือเพราะฉะนั้นโจทย์ของภาคเหนือนี่เขาท้าทายมากที่สุด
ถูกต้องนะท้าทายมาก
ครับเพราะว่า เพราะพื้นที่หรือเพราะว่าทางเลือกในการจัดการมันยากครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนในการผลิตนะครับคือถ้าพี่น้องประชาชนเขาเผาเนี่ยเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายในการที่ต้องเตรียมพื้นที่
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นพื้นที่สูงชันพื้นที่ที่ประชาชนทำอยู่บนดอยบนอะไรเนี่ยเขาก็จะเลือกวิธีการเผา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาจำเป็นต้องเผาเราก็ต้องจัดระเบียบจะเผายังไงที่ถูกวิธีไม่ให้ลุกลาม
ครับ
นะเอาไปใช้ประโยชน์ตรงไหนเอาไปใช้ได้อย่างไรนะ
ครับ
นั่นคือโจทย์ที่ท้าทายเรามีพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายอยู่2พื้นที่หลัก ก็คือพื้นที่เกษตรกับพื้นที่ป่า
ครับ
แต่นี้ในพื้นที่ป่าก็ยังมีพื้นที่เกษตร
อืมอืม
เข้าไปอยู่ด้วยก็คือประชาชนที่เข้าไปอยู่ในเขตป่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราจะต้องคุยกับประชาชนให้เข้าใจ เปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์หรืออาจจะเรียกว่าปฏิรูปการใช้ประโยชน์ที่ดินเลย
ครับ
โดยไม่เผา
ครับ อันนี้ทำ
ทำการเกษตรแบบผสมผสาน
ครับ ครับ
ค่อยๆเปลี่ยนก็คือให้ลดการใช้ การทำการเกษตรเชิงเดี่ยวให้มากที่สุดแล้วก็ทำเป็นแบบผสมผสานและให้เขาเห็นว่าผลตอบแทนมันคุ้มค่ากว่า
อ่าโอเค
การทำการเกษตรเชิงเดี่ยวเมื่อมันเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานมันก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ไฟ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะทำนะ นอกจากนั้นยังมีโจทย์มากกว่านั้นอีกนะ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าอ่าครับ
ประเทศเพื่อนบ้าน
อยู่ใกล้ๆเขา
เขายังเหมือนเราในอดีต
ครับ
อันนี้เราก็ต้องช่วยเขาประคับประคองสื่อสารให้เขาเข้าใจ
ครับ ครับ
แล้วก็อันไหนที่ช่วยได้เราก็จะไปช่วยในเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของอะไรต่างๆ
ครับ
เพราะว่า ปัจจัยของ PM 2.5 ที่มาจากเพื่อนบ้านเนี่ยปัจจุบันไม่น้อยนะอิทธิพลที่มาจากเพื่อนบ้านเนี่ยประมาณ 7-80%
มันจริงๆมันก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วปัญหามลพิษเนี่ยมันก็ มีหลายสาเหตุแล้วมันมีปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็ลักษณะของการหารายได้ใหม่ที่สามารถชดเชยการพึ่งเกษตรบางอย่างเฉพาะด้านครับทีนี้ ไอการที่เมื่อกี้ท่านพูดแตะประเด็นของการที่ทำให้มันมีเซ็นเซอร์เยอะๆตอนนี้เรามีเซ็นเซอร์เยอะแค่ไหนพอทราบไหม
ผมว่าเยอะมากนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทะเลาะกันอยู่แหละนะ
ครับ
ทั้งเถียงกันไปเถียงกันมาเซ็นเซอร์ก็บอกว่าทำไมไม่ใช้เซ็นเซอร์นี่ทำไม กรมควบคุมมลพิษก็บอกไอ้นี่ไม่ใช่ค่ามาตรฐานค่ามาตรฐานต้องกรมควบคุมมลพิษปีนี้ผมเลยเอางี้มาทำด้วยกันเลยดีกว่า
อ่าก็มี
เพียงแต่ว่าจะใช้อะไรนะ
ครับ
ในช่วงเวลาไหนใช้ประโยชน์อะไรกับมันให้ได้
ครับ
นะครับแล้วผมตอนนี้ผมกำลังเตรียมคุยกับทางอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะทั้งมหาวิทยาลัยแล้วก็ทั้งตัวแทนของเซ็นเซอร์ด้วย
ครับ ครับ
ให้มาคุยกันนะครับว่า ผมอยากให้ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นเครือข่าย
ครับ
โดยมีของ station วัดอากาศของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นแม่ข่ายใหญ่
ครับ
ในการที่กำหนดค่ามาตรฐาน
ครับ
แต่ให้ลูกข่ายที่เป็น low cost ทั้งหลายเนี่ย <coughs> ให้มาเชื่อมโยงและสามารถปรับ ค่ามาตรฐานให้มันตรงกันให้ได้
ครับ เหมือนมี calibrate
แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเรา
ครับ
อีกที่สำคัญที่สุดตัวนี้มันจำเป็นประโยชน์ต่อการที่เราจะทำแบบจำลอง
ครับ
ที่จะพยากรณ์
ว่าลมจากไหนไปไหน
ถูกต้องใช่ครับเพราะตอนนี้ทางกรมควบคุมมลพิษเรามีการใช้ข้อมูลทางสารสนเทศมาพยากรณ์
ครับ ครับ
พฤติกรรมของฝุ่น PM 2.5 ถ้าเรามีเครือข่าย
ครับ
เนี่ย low cost เยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยเรา ในการที่จะออกแบบจำลองแล้วมันก็จะแม่นยำมากขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าทางฝั่งเอกชนเองหรือฝั่งประชาชนมีความตระหนักมากขึ้นเนี่ยช่วงแรกอาจจะบ่นไปเรื่องช่วยไม่ได้ <laughs> ถ้าระหว่างทางก็ช่วยกันทำเซ็นเซอร์ช่วยกันแชร์ข้อมูลเนี่ย มันก็จะสามารถ เขาเรียกอะไรสามารถตรวจสอบสถานการณ์ได้เร็วขึ้นแล้วในขณะเดียวกันมันก็จะสามารถเราก็จะสามารถรู้ว่ามาตรการอันไหนใช้ตอนไหนแล้ว work ด้วยใช่ไหมฮะ
มันจะเหมือน Google Map
ครับ
นึกออกไหมเวลาเราจะไปไหนมันจะเห็นเส้นสีแดง
รถติด
ถูกไหมรถติดไอ้นี่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นี่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยผมว่ามันก็จะได้ประโยชน์
ครับทีนี้ท่านพูดถึงเรื่องของความร่วมมือทั้งทางฝั่งวิชาการในแง่ของ การผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก PM 2.5 เรื่องของการทำเซ็นเซอร์เรื่องของการทำวิจัย นะครับมีเรื่องไหนเป็นพิเศษที่มันเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมบ้างฮะเผื่อจะโยนโจทย์ไปให้หลายๆคณะ
โอ้โหหลายเรื่องเลยครับเริ่มตั้งแต่ฝุ่นก่อน
ครับ
เรื่องของการตรวจวัดฝุ่น ปัจจุบันเนี่ย การตรวจวัดที่อยู่ภายใต้ค่ามาตรฐาน US EPA ว่าในเรื่องการตรวจสภาพอากาศเนี่ย
ครับ
เราคงต้องใช้มาตรฐานเขา
ครับ
แต่จะทำอย่างไรให้เรามีเครื่องตรวจอากาศที่มันได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วราคาถูกนะเพราะปัจจุบันเนี่ย
ครับเครื่องตรวจมาตรฐานเขาราคาถูกครับ
ราคาถูกนะครับแต่ว่ามาตรฐานนะ
ครับ ครับ
ทำยังไงให้วิศวกรรมให้วสทนี่เข้ามาช่วยเหลือให้ได้นะ
ครับ ครับครับอันนี้น่าสนใจ
มันก็จะประหยัดงบประมาณ
ครับ
นะครับทั้งในเรื่องของการที่จัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการ maintenance
ครับ
เรื่องของการดูแลซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก
ครับ
นะ ทั้งที่เป็น station ใหญ่
ครับ
ไม่ได้วัดเฉพาะ PM 2.5 PM 10 อย่างเดียวนะ ทั้งในเรื่องของสารประกอบสารระเหยที่เป็นอันตรายต่
ครับครับ
อ สุขภาพอนามัยของเราทุกอย่าง
ครับ ครับ
ที่ออกมาจากการสันดาป วัดได้หมดเรื่องของการพยากรณ์เมื่อกี้ว่าถึงเรื่องการตรวจแล้วนะ
ครับ
ว่าเรื่องการพยากรณ์จะทำไงพยากรณ์ให้แม่นยำ
ครับ
ให้รู้ถึงพฤติกรรมของฝุ่นจริงๆว่ามันลอยยังไงมันลอยไปยังไงมันลอยทางแนวดิ่งแนวราบแกน
ครับ
x แกน y แกน z ยังไงคืองานวิจัยแล้ว
ครับ งานวิจัยแล้วครับ
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมเหมือนกันในการที่มีเซ็นเซอร์
ครับ โมเดลลิ่งด้วย
<coughs> ใช่
ครับ
อันนี้คือว่าในเรื่องของการนำเทคโนโลยี มาศึกษาพฤติกรรมรวมไปถึง การเฝ้าระวังจากการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมด้วย
ครับ
ที่เข้ามาใช้
ครับ
เคยดู Windy ไหม
ยังไงนะครับ
<coughs> แอปพลิเคชัน Windy
Windy ฮะเดี๋ยวต้องไปดาวน์โหลดมาฮะครับ Windy ฮะ
ไปดูเดี๋ยวนี้กลายเป็นแอปพลิเคชันที่คนใช้ดูเยอะมาก
ครับ
ดูทิศทางลมดูฝุ่น
ครับ ครับ
ก็มีให้ดูฝุ่น PM 2.5 PM 10 ด้วยนะ
อ๋อครับครับครับ
และคนหลายๆคนไปดูตรงนี้หมด เพราะว่าเขาจะเห็นพฤติกรรมของฝุ่นที่มันล่องลอย
ครับ ขยับอ๋อเหมือนอ๋อ
มันไปไหนตรงไหนมันมายังไง ถ้าเราทำให้มันแม่นยำมากขึ้น
ครับ
แล้วถ้าไปเราสามารถเป็นศูนย์กลางในการที่จะบูรณาการในเรื่องงานวิชาการทางด้านนี้ ผมเชื่อว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ย เราจะเป็นหนึ่งในเรื่องข้อมูลเรื่องนี้เลย
ครับ
ถ้าเราเอาทุกๆองค์ความรู้มารวมกัน นะ อันนี้คือมิติของเรื่องของการพยากรณ์
ครับ
อีกมิติหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพอนามัย
ครับครับ
ยังต้องศึกษาอีกเยอะ
อันนี้สาธารณสุขครับครับ
นะครับ ต้องศึกษาอีกเยอะอีกเยอะมากว่า PM 2.5 เนี่ยที่ดีก็มีนะ ยังไม่มีใครรู้
ครับยังไงครับ
มีนักวิชาการบอกกับผมว่า ป่า ก็ผลิต PM 2.5 เหมือนกันแต่เป็น
ครับ
PM 2.5 ที่ดี
ครับ
มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา
ครับ
ต้องศึกษา งั้น PM 2.5 ที่อยู่ในเมือง
ครับ ครับ
กับ PM 2.5 ที่อยู่ในที่โล่งต่างจังหวัดไม่เหมือนกันนะ
ครับ
มันก็คนละที่กัน
ครับ
อันตรายก็ผิดกัน
ครับ
เราจะศึกษาเขาได้ยังไง
แล้วที่
จะป้องกันสุดท้ายอันสุดท้ายเลย วิศวกรรมในการป้องกัน
ป้องกัน แล้วเรื่อง
นอกจากแมสแล้ว
ครับ
มันยังมีอย่างอื่นอีกไหม มีเครื่องกรองอากาศที่ดีที่มันถูกกว่านี้อีกไหม
อ่าครับครับ
เครื่องกรองอากาศในเมืองไทยประชาชนเข้าถึงได้ง่ายไหม ไม่ง่ายนะ มันแพงนะ ทำไงให้ถูก หรือมีเงินกองทุนมาช่วยให้ประชาชนได้สามารถเข้าถึง เพราะว่าเราไม่สามารถปฏิเสธ
ครับ
PM 2.5 ได้ทันที
ครับ
วิธีที่ดีสุดให้ประชาชนป้องกันตัวให้ได้เขาก็ต้องมี
ครับ
safe zone ที่บ้านเขา
ผมว่าที่ท่านอธิบดีพูดมีความน่าสนใจมากสองสามเรื่องอันที่หนึ่งคือถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องวิศวกรรมนะครับเพราะวิศวกรรมเราก็มีเรื่องของการระบบ ปรับอากาศระบบหมุนเวียนในอาคารที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นมันอาคารมันก็อย่างน้อยมีสองประเภทแน่ๆคือบ้านใครบ้านมัน
ใช่
กับอาคารสาธารณะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของการ
ใช่
ลดภาวะฝุ่นในพื้นที่สาธารณะและพื้นที่ส่วนบุคคลที่มีประสิทธิภาพและต้นทุนถูกลงอันนี้ก็เป็นความท้าทายในมุมของวิศวกรรมที่น่าจะมีผล
เมืองไทยผลิตกรอง HEPA ได้ยัง
ครับที่ HEPA filter ครับนะครับอันนี้ก็เป็น
ยัง ยัง ทำไมเมืองไทยไม่ผลิต HEPA เอง
ครับครับอันนี้เป็นโจทย์
เนี่ยศึกษาต้องเป็นโจทย์ทำไม
ครับดีครับ ครับเรื่อง HEPA เรื่องฟิลเตอร์ครับเรื่องแมสเรื่องระบบปรับอากาศอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่วิศวกรเราสามารถมีบทบาทในการลดต้นทางนะผมเมื่อกี้ผมหยิบจากของท่านมา
ใช่
มีลดต้นทางมีช่วยป้องกัน
ใช่
มีทำโมเดลพยากรณ์
ใช่
มีทำมอนิเตอร์ทำเซ็นเซอร์นะครับก็เป็นบทบาทหลายๆอันที่น่าจะพวกเราช่วยๆกันนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและคำแนะนำโดยทั่วไปกับประชาชนเรื่องดูแลตัวเองหรือเรื่องของการพยายามช่วยกันลด PM 2.5 นี่ ท่านอธิบดีมีข้อแนะนำอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เข้าใจ PM 2.5 อย่างถ่องแท้ว่ามันคืออะไร
ครับ
แล้วก็ต้องสามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้ก่อน
ครับ
เรื่องแรกเลยคือต้องป้องกัน ให้ปลอดจาก PM 2.5 ให้ได้ คือหรือไม่ก็ให้น้อยที่สุดในช่วงที่เวลาที่มันสถานการณ์วิกฤต นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องขยับมามองที่ตัวเองแล้วว่า ให้สำรวจว่าในพฤติกรรมประจำวันของตัวเองเนี่ย ตัวเองเป็นแหล่งกำเนิดของ PM 2.5 หรือเปล่า
ครับ
ก่อนที่จะถามรัฐบาลก่อนที่จะถามราชการว่าทำอะไร
ครับ
ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นแหล่ง PM 2.5 แล้วเริ่มที่ตัวเองก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็มาช่วยรัฐบาลว่าจะช่วยลดตรงไหนได้บ้าง
ครับ
ในช่วงเวลาที่มันเข้มอ่ะที่มันสูง
ครับ ครับ
อันนั้นคือเรื่องที่สำคัญเพราะว่าถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ย ในปริมาณคนที่มากๆเนี่ยมันจะลด PM 2.5 ได้มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของภาคเอกชน
ครับ
นะครับในภาพรวมและที่ว่าจะต้องมาช่วยกันดูมาช่วยกันแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเองเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าณเวลานี้ทุกคนให้ความสนใจ
ครับ
ฉะนั้นอยากจะบอกว่าป้องกันตัวเองแล้วก็กลับมาช่วยแก้ไขปัญหาด้วย
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทางวิศวกรรมสถานประเทศไทยนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับวันนี้ได้ความรู้มหาศาลเลยนะครับแล้วก็ ในแง่ของ การจัดการมลพิษโดยเฉพาะ PM 2.5 แล้วก็การดูแลตัวเองแล้วก็ในบทบาทที่เราแต่ละคนรวมทั้งวิศวกรแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไปช่วยคิดว่าเรา ช่วยปกป้องตัวเองแล้วก็ช่วยกันช่วยปัญหาตรงนี้ได้ยังไงได้บ้างนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ทางวสทนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ